ค่ะ สวัสดีพี่น้องทั้งฝั่งไทยฝั่งลาวทั้งฝั่งต่างประเทศค่ะ มื้อนี้มาพ้อกันอีกแล้วค่ะ ในช่องแม่รัฐกินแซ่บแบบบ้านๆค่ะพี่น้อง มื้อนี้เนาะค่ะแม่รัฐสิพาพี่น้องมากินอาหารบ้านๆค่ะ มื้อนี้ส้มตำลาวๆบ้านเฮาค่ะส้มตำแซ่บๆเลยค่ะพี่น้อง มีผักขาค่ะ หรือผักชะอมเนาะค่ะ มื้อนี้มีผักหอมค่ะ แก้หวัดเนาะค่ะเนาะกินแก้หวัดค่ะ อันนี้ แล้วก็มีไอ้ผักบุ้งค่ะพี่น้องหมักแลเดียดค่ะ แล้วก็มีหมักสตอค่ะพี่น้อง มื้อนี้สิกินกับปิ้งไก่บ้านค่ะปิ้งไก่ไก่ตีค่ะพี่น้องหยาบๆแซ่บๆเลยค่ะปิ้งแล้วใหม่ๆฮ้อนห่วยๆค่ะ ก่อนที่พี่น้องสิไปเบิ่งแม่รัฐนะคะ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ที่สำคัญพี่น้องอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของแม่รัฐแต่ละมื้อแต่ละคลิปเนาะจ้า ไปพี่น้องกล้องเขาหน่อยบักสวดติบเลยค่ะฮ้อนห่วยๆเลยค่ะ พี่น้องแซ่บๆเลยแม่รัฐหิวข้าวแห้งค่ะ มาเด้อค่ะพี่น้องมากินข้าวนำแม่รัฐค่ะ ตำแบบบ้านๆบ่มีมะเขือเทศค่ะ กรอบ บักหุ่งกรอบค่ะ หน่วยใหญ่ๆป้อมๆค่ะ แต่ว่าคือกรอบค่ะ เบิ่งเวลาจะจกข้าวจักรอบ เบิ่งเด้อค่ะพี่น้อง ขาตัวใหญ่ๆเลยค่ะ มันดำมันบ่ได้ไหม้เด้อค่ะพี่น้อง ไก่มันเป็นสีนี่ค่ะ ตับค่ะ พ่อบ้านเขาก็ย่างสุกเอามาส่งเมื่อกี้ค่ะ แซ่บค่ะค่ะพี่น้อง หิวค่ะ ผักบุ้งนี่แซ่บค่ะ กรอบแม่รัฐมัก มาเด้อน้องออฟสาวอำนาจอยู่อเมริกาค่ะ แม่พึ่ง108ไลค์ค่ะ มาเด้อค่ะ สาวสกลชาแนลค่ะ มากินข้าวนำแม่รัฐค่ะ แซ่บพี่น้อง อยู่กรุงเทพได้กินปิ้งไก่บ้านนี่ถือว่าสุดยอดเลยค่ะ แซ่บ ปกตินี่เมือบ้านยังได้กินนะคะพี่น้อง รอบที่สอง แมงวัน มาเด้อน้องตายสาวถุงกะลามากินข้าวนำแม่รัฐเด้อจ้า เริ่มเผ็ดแล้วค่ะ ตำเผ็ดค่ะ มักพริกรอบนี้เผ็ดค่ะ ดึงยาก หยาบๆเนี่ยจักหน่อยแต่แซ่บค่ะ ขอบคุณมากๆ เขา หลายคนมันจะอืด เปียกๆมาขายแก้เผ็ดพอดีเลย น้ำปลาร้าแม่รัฐต้มเองค่ะแซ่บค่ะพี่น้อง ลูกก้อยซีอีกแล้วค่ะ แซ่บ ขออนุญาตแฮง หิวข้าวแฮงค่ะ เหล่าใส่ เหล่าใส่ เริ่มอิ่มแล้วค่ะพี่น้อง ทั้งเผ็ด แซ่บค่ะ หิวแบบโมโหหิว หิวแฮงค่ะมื้อ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อค่ะ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะ เพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆแต่ละมื้อแต่ละคลิปของแม่รัฐค่ะ คลิปนี้แซ่บค่ะ ทั้งเผ็ดทั้งฮ้อน บักพริกซื้อมากิโลหนึ่งค่ะ จักสิเบิดยามใด เผ็ดแฮง จักเขาเอิ้นพันธุ์อีหยังค่ะ คำสุดท้ายแล้วค่ะพี่น้อง แม่รัฐจะลงแล้วค่ะ ผู้ใดหิวอีกสิมาเล็มต่อ ขอบคุณพี่น้องหลายๆเด้อค่ะ ที่เข้ามารับชมคลิปแม่รัฐค่ะ เผ็ดแฮงจนเว้าบ่ถืกค่ะ ขอให้พี่น้องเบิ่งคลิปแม่รัฐอย่างมีความสุขนะคะ แม่รัฐขอบคุณพี่น้องหลายๆค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจที่มอบให้แม่รัฐนะคะเนาะ คลิปนี้พอส่ำนี้ค่ะพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ